ดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องเป็นจังใดน้อพี่น้องเอ๋ยลาวพัฒนามาเฮ็ดเส้นเตดากเฮาคักแต่พี่น้องนะครับ มาเฮ็ดเส้นเตดากเฮาคักแต่พี่น้องออก00กับ40เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีกับปูกับ ผู้ใดก็นั่งคุยกันอยู่พี่น้องโอ้จะเป็นเฮ็ดเส้นเฮาคักเนาะปูกับหัวผู้ใดก็หัวพี่น้อง FC นะครับอย่าเสียใจถ้าพี่น้องปู่ก็เลยว่า เขาบ้างเราบ้างเป็นธรรมดาว่าซั่นเด้ เขาบ้างเราบ้างพี่น้องอย่าเสียใจเด้อปู่ว่านะ คำว่าแก้ตัวมีแน่นอนพี่น้องคำว่าแก้ตัวเอาให้หนักๆเลยกลับคือเขาเฮ็ดเส้นเฮา เอาให้หนักๆเอาขึ้นให้แน่นๆพี่น้องนะครับ มีผู้เดียวพี่น้องมีปูเดียวที่ว่าเขา พี่น้องที่ว่าเขานะพี่น้องนะ สิให้เบิ่งพี่น้องนะเขา <laughs> พี่น้องพ่อใจดีกันเลยว่าบ่อยากบอกพี่น้องเอ้ยเอ้าเบิ่งเขาผู้เดียวพี่น้องนะครับนี่ผู้เดียวเท่านั้นพี่น้องนะครับนี่ พี่น้องนะครับ วันที่7ตุลา2567ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง0กับ2พี่น้องจับคู่ให้21 23 25 27ฟันไป27พี่น้อง แต่มาออก04เพิ่นพี่น้องเพิ่นวิ่ง0กับ2พี่น้องนะครับแต่มาออก04เพิ่นโตกันเพิ่นพี่น้องนะครับมีคนเดียวมีสำนักเดียวพี่น้อง นะครับสำนัก เพิ่นผู้เดียวพี่น้องนะครับมาเขานี่เนาะ นะครับวิ่งศูนย์นะครับเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องนี่ครับ มีกันมีเข่าพี่น้อง ไปบ่ได้โดนดอกพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ ปูว่าไปรถไปบ่ได้โดนดอก จังได้กับมาเป่งเขาคือเขาว่าซั่นไว้มาหาเขานะครับปูว่าทีเขาทีเราพี่น้องเอาพี่น้องครับ มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องวันที่9ได้พี่น้องเด้อวันที่9คือพรุ่งนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยววันที่9ใส่วันที่ก่อนพี่น้อง วัน ที่ 9นะครับวันที่9ตุลาพี่น้องนะครับ วันที่9ตุลาคมพี่น้องนะครับ2567พี่น้องนะครับพี่น้องสมาชิก FC บ่ต้องเสียใจพี่น้องนะครับทีเขาทีเราพี่น้องอย่าเสียใจปูว่าอย่าเสียใจนะครับมันไม่เป็นการเสียใจเลยพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาว พัฒนา ลาวพัฒนานะครับ พ่อใจดีนะครับ สูตรเดินดีพี่น้องนะครับ สูตรเดินดี สูตรนี้เดินดีได้พี่น้อง สูตรนี้เดินดีพี่น้องนะครับสูตรเดินดีนะครับ บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวพี่น้องสูตรนี้เดินดีดีพี่น้องนะครับของพ่อใจดีนะ พี่น้องมาเบิ่งวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างเด้อ นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง6พี่น้อง7พี่น้อง7กับ6พี่น้องวิ่งบนล่าง7กับ6ได้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่าง7กับ6พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของ พ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องนะครับมาดูการจับคู่ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ73 74 75 79นี่คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อ นะครับมักกะจัดขัดกะพาน บ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้นะครับพี่น้อง FC นะ พี่น้องครับชุดที่สองของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง6 4 6 5 6 7 6 9นี่คือแนวทางพี่น้องนะครับแนวทางพ่อใจดีเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ หลุดให้หลุดไปพี่น้องหลุดให้หลุดไปพี่น้องอย่าเสียใจพี่น้อง ไม่ต้องเสียใจคำว่าแก้ตัวพี่น้อง คำว่าแก้ตัวพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงนะครับ คำว่าแก้ตัวพี่น้อง พี่น้องอย่าเสียใจ พี่น้องลงทุนไป100เอาขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเลยพี่น้อง งวดวันที่9 ตุลา 2567ลาวพัฒนาพ่อใจดี สูตรเดินดีวิ่งบนล่าง6กับ7พี่น้องนะครับ จับคู่ให้พี่น้องนะครับจับคู่ให้73 74 75 79 64 65 67 69พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของ พ่อใจดีพี่น้องนะครับใส่วันที่ใส่อันนี้ไปเลยพี่น้องใส่ให้ไปเลยบัญชีไปเลยล่วงหน้าไปเลยพี่น้องนะครับ ประลองความแม่นไปเลยพี่น้องนะครับประลองความแม่นยำไปเลยใส่หมายเลขไปเลย1 5 4 3 7 6 0 9 7 4กสิกรพี่น้องใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปรอเลยนะ กสิกร พี่น้องนะครับ กสิกรไทยพี่น้องนะครับกสิกรไทยเด้อ เบิ่งดูพี่น้องสุดยอดบ่ กสิกรไทยนี่ครับ แนวทางพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแนวทาง เดี๋ยวสิฟันธงสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ สิปังบ่พี่น้องสิเอากู้ขึ้นได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันพี่น้อง เห็นแนวทางพ่อใจดีลงคลิปแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเมื่อกี้นี่พ่อใจดีพ่อใจพี่น้องกับการกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ยกโป้ให้พ่อใจดีสุดยอดพ่อใจดีขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่ กดถูกใจ กดติดตามพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสู่ผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะ10 นิ้วพ่อใจดีขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องกดให้พ่อใจดีหลายๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับพ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้แหละพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อ สาธุสวัสดีครับ